สวัสดีครับเบิร์โบพาเที่ยววันนี้ก็จะพามามากินอันนี้นะเนี่ยเนี่ยเผาก้อนมันจะเป็นเม็ดใช่ป่ะต้นมันใช่ไหมอืมมันกาฝักป่ะอืมเนี่ยเนี่อนกิโลเป็นพันเนี่ยเลยอืมมันคืออะไรวะอืมต้นมันนี่นี่นะครับเพื่อนเพื่อนใครเคยกินบ้างเนย ขอนอนลูกสีแดงๆอ่ะนุ่นนุ่ลูกมันยังอยู่เลยอ๋อมันคือต้นอะไรปะเราก็ไม่เคยกินนี่นะครับเพื่อนๆอืมกินได้นะอร่อยเอ้ามันมันเหมือนถั่วนะเหมือนถั่วนะนะเออืเออเออเออไม่เออเออรอยอยู่ก่อนี่ย ไหนนะที่มันดิบๆไปผมดูสินี่ครับเพื่อนๆอะไรเป็นตบบนี้นะที่ดิบๆอ่ะอืออะไรคืออะไรบ้างเวลาเผาเสร็จมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเผาเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นี่ดิบๆเยอะมากเลย